ก่อนอื่นข้าพเจ้าขอรบกวนท่าน กรุณาช่วยกดติดตาม Subscribe แชร์ต่อ และกดรูปหัวใจ Super Thanks ให้การสนับสนุนช่อง เพื่อเป็นกำลังใจขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ทุกคนล้วนอยากเป็นผู้ชนะกันทั้งนั้น ชนะคู่กรณี ชนะคู่แข่ง ชนะการแข่งขันกีฬา และแม้เราจะสามารถชนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ ต่อให้เราเป็นผู้ชนะทั้งสิบทิศ ต่อให้เราสามารถชนะคนทั้งโลก เราก็มีโอกาสเป็นผู้แพ้ได้ อย่างเช่น บางคนแม้จะชนะกีฬาโอลิมปิกได้เหรียญทอง แต่ต้องมาแพ้ใจตัวเอง แพ้กิเลสของตัวเอง ในการดำเนินชีวิตของคนเรานั้นมีสิ่งต่างๆมากมาย ที่จะทำให้เราแพ้ ให้เราล้มคว่ำลง ไม่ว่าจากความยากจน จากความยากลำบากในการทำงานทำการ จากการประกอบอาชีพ จากอุปสรรคปัญหาต่างๆ จากบุคคลและสิ่งแวดล้อมต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้หากเราไม่สามารถเอาชนะมัน เราก็จะแพ้มัน เราก็ต้องดำรงชีวิตอย่างผู้แพ้ ชีวิตของผู้แพ้ย่อมต้องดำรงชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบาก ด้วยความยากจนอย่างแน่นอน ดังนั้นเราจำเป็นต้องฝึกฝนตัวเองให้เป็นผู้ชนะ ไม่ให้เป็นผู้แพ้ ชนะใครไม่สำคัญเท่ากับชนะตัวเอง แพ้ใครไม่เลวร้ายเท่ากับแพ้ตัวเอง หากเราแพ้ตัวเอง เราก็จะแพ้คนทั้งโลก หากเราสามารถชนะตัวเอง แม้เราจะไม่ได้ชนะคนทั้งสิบทิศ ไม่ได้ชนะคนทั้งโลก แต่ก็สามารถเรียกได้ว่าเราเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ การชนะในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก กีฬาแต่ละประเภทจะมีผู้ชนะได้เหรียญทองเพียงคนเดียว แต่การชนะตัวเองได้เป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่นั้น รางวัลนี้มีได้กับทุกๆคน การสามารถชนะตัวเองมีประโยชน์อะไรหรือ ประโยชน์ยิ่งกว่าได้เหรียญทองโอลิมปิกซะอีก มันจะมีประโยชน์ต่อชีวิตเราอย่างมากมายมหาศาลทีเดียว เมื่อเราสามารถชนะตนเองได้ เราก็จะสามารถชนะสิ่งต่างๆ ที่เราเคยพ่ายแพ้มาแล้ว ไม่ว่าชนะอุปสรรค ชนะปัญหาต่างๆ ชนะความยากลำบาก แม้กระทั่งชนะใจคน เมื่อเราสามารถชนะสิ่งเหล่านี้ได้ เราย่อมจะชนะความล้มเหลว ชนะความยากจน ไปเป็นผู้มีความสุขและประสบความสำเร็จ ไปเป็นผู้มีความมั่งคั่งร่ำรวย แล้วที่บอกว่าให้ชนะตัวเองคือชนะอะไร คือการชนะกิเลสตัณหาของตัวเอง ฟังดูเหมือนง่าย แต่ปฏิบัติจริงๆแล้วยาก ยากมากมาก ยากยิ่งกว่าเข็นก้อนหินขึ้นภูเขา โดยเฉพาะเรื่องกิเลสตัณหา ผู้ที่แก้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นมีน้อยมาก ส่วนใหญ่จะเป็นพระอริยสงฆ์ที่บรรลุแล้วเท่านั้น เราเป็นปุถุชนคนธรรมดาเกือบจะแก้ไม่ได้หมด ถ้าแก้ได้ระดับหนึ่งก็ถือว่าดีมาก กิเลสตัณหานั้นมีอะไรบ้าง มีรัก โลภ โกรธ หลง รักนั้นมีทั้งรักที่ดีและรักที่เลว รักที่ดีคือรักที่บริสุทธิ์ รักที่จริงใจ รักที่ไม่ดีคือรักที่ไม่บริสุทธิ์ อาจจะเป็นความใคร่ซะมากกว่า ความโลภเป็นสิ่งที่เป็นกันเกือบทุกคนมากบ้างน้อยบ้าง หาคนที่ไม่โลภนั้นไม่มี ไม่มีเลย และความโลภนี่แหละที่คนเลวใช้เป็นเหยื่อล่อ ลวงให้เราเชื่อแล้วตักตวงเอาเงินทองเอาทรัพย์สินและผลประโยชน์จากเรา ความโกรธเป็นสิ่งที่เราต้องเอาชนะเป็นที่สุด และไม่มีข้ออ้างที่เราจะทำไม่ได้ ความโกรธนั้นมีข้อเสียมากมาย นอกจากจะทำให้เราเสียสุขภาพแล้ว โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคหัวใจ โกรธมากๆอาจตายได้ ความโกรธจะทำให้เราขาดสติ กระทำสิ่งเลวร้ายต่างๆ เช่นการโต้เถียงที่รุนแรง หนักกลายเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกัน เกิดการทำร้ายร่างกายกัน หรืออาจจะถึงขั้นฆ่าแกล้งกัน มีหลายตัวอย่างที่เราได้เห็น วิธีเอาชนะความโกรธ เมื่อรู้ว่าเราโกรธ ให้มีสติ ให้ทำตัวเป็นใบ้ชั่วคราว ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว ความหลง หลงในรูปรสกลิ่นเสียง หลงในรูป รูปที่สวยงามเซ็กซี่ หลงในรส รสที่อร่อยชวนกิน หลงในกลิ่น กลิ่นที่หอมหวนชวนดม หลงในเสียง เสียงที่ไพเราะเสนาะหู ดังนั้นแม้เราจะชนะสิ่งต่างๆ ไม่ว่าชนะกีฬา ชนะคู่แข่ง ชนะทางการค้า ชนะเพื่อน ชนะทั้งสิบทิศ ชนะคนทั้งโลก ก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับการชนะตนเอง ด้วยความปรารถนาดีจากกอพันงามปันสาระ ขอขอบพระคุณที่ท่านได้ให้เกียรติในการรับชม หากมีข้อผิดพลาดประการใด โปรดให้อภัยด้วย การให้ความรู้แก่ผู้คนนั้นทางหลักธรรมะ ถือว่าเป็นธรรมทาน ได้บุญที่ยิ่งใหญ่ การร่วมเผยแพร่ความรู้ด้วยการแชร์ต่อนั้น ย่อมได้บุญที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน ขอทุกท่านจงมีความสุขกายสบายใจ มีความมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นเทอญ